จะเพิ่งตกเด้อ
ตั้งเอาจั่งซี้ล่ะ ป๊าดคือปังคักปังแน่แต่งวดนี้
จ้ะ3ตัวแตก
จกธูปขึ้นมาแหมค่ะ หยิบมา21ดอก ตรงเป๊ะเลยบ่ขาดบ่เกิน จะมันตรงคักซะหยิบถือคักถือแน่งวดนี้
เพราะว่ามันปูใหญ่ตรงๆได้บ่ให้โตดถึงมันไหนมันโตดดิ
แม่นอยู่
อย่าโคมขี่ไก่เด้อ นั่น อยู่ใกล้ๆนะตั้งพ่อหม้อขี้ไก่โป
เอ้า พี่ก็ ขี้ไก่มีกากเพชรด้วย เอาละเด้อปูเอ้ย
ใจบุญกำลังจุดธูปอธิษฐาน ขอปู่เนาะ สองงวด ติดเลยงวดแรกถือ สองโตเนาะ306ออก06งวดที่ผ่านมาให้9โอ้729อ่านลงไป729อ่านขึ้น972 927
งวดว่างหันเขาโตดงวดนี้สิขอปู่ให้ตรงๆ
ผู้หายคือเก่าเลยค่ะรางวัลที่หนึ่ง
มื้อนี้มากับผู้เพิ่น ปังล่ะก็สิได้ปังนำกันตัวบัดนี้เทิงพ่อแม่พี่น้อง FC น่ะ3ตัวตรงๆ
จักให้จังไดค่อยสิถูกเนาะว่าซั่นปู่ว่าให้ฮอดสามโตก็บ่พากันซื้อว่าซั่น ซื้ออยู่ถูกโตดอยู่ใจบุญแล้วถูกอยู่ที่โตดน่ะปู่
<laughs> ถืออยู่ปู
เลี้ยงแบบตรงดีๆโลดอย่าเลี้ยงโตดเถาะ
อันนี้จะสั่น ที่จะล่วงให้เบิ่งน้ำเนาะ
จ้ะ
ที่แรกคนบอกว่าให้น้องใจบุญล่วงให้น้องใจบุญไปโรงเรียนนั่น
ใจบุญกำลัง
เอาปูใดดอกใด
เขย่าธูปอยู่กำลังให้ปู่เลือกให้อยู่
ปูเลือกให้น้องนะ1 2 3นี่ปูให้นี่ตัว เนาะ เดี๋ยว3ตัวแตกอีกแล้วปู จะจุดแล้วนะ
เจ้าน้อยก็ขอปู่
จ้ะเจ้าหน่อยขอให้ปังๆเด้อ
ขอตัวขอทุกอย่างเพื่อนหน่อย
ขอบอกปู่โลดบอกที่มีปัญหาอยู่เรื่องบัญชีอยู่เนี่ยให้ดลจิตดลใจให้ปู่นำไปเอิ้นเขามาโลดมาปลดบัญชีให้โลดภายในอาทิตย์นี้โลดปู่
นั่นละ นั่นละ ขอให้เพิ่น ใจอ่อน ให้เขาใจอ่อนให้เขามาเอิ้น ไป เว้าง่ายๆว่าซั่นเถาะไปให้เพิ่นเปลี่ยน ความคิดของเพิ่นซะเนาะให้เพิ่นเว้าง่ายๆบ่เอาเรื่องบ่เอา
ให้ บ่ต้องเอาหยังดอกให้ไปเอิ้นมาโลดว่า
โพดบ่เอาหยัง ให้คุยกัน
ให้มา
ให้ตกลงได้
โพสต์บัญชีให้โลดว่าซั่น
โพสต์บัญชี ให้เห็นเร็วๆวันนี่ล่ะ เนาะ
ให้ตำรวจโทรมาโลดว่าเขามาเอิ้นเราเด้อว่าซั่นโลดปู่เอ้ยนำไปเอิ้นเขาโลด ก็บ่ยากตัวขนมก็ได้น้ำบักพร้าวเพิ่นมักน้ำบักพร้าวดิ
บัดนี้ก็จุดธูปขอโชคขอชัยนำปู่
เอา
เอา
ค่ะ
เดี๋ยวรอถูกใหม่เดี๋ยว
ค่ะ
รอถูกใหม่เราจะล่วงให้เบิ่งก่อนเนาะปูเอา
ลองเอาเลขให้เบิ่งดูบาดนี้
อันดับแรกเอาสามตัวก่อนเนาะ อันสามตัวให้ทองสองตัวให้เงินเด้
เอา
ให้เงินให้ทอง ที่ให้มารวมปูเฮ็ดนี่เด้ปูกำลังสั่งอย่างนี้เพิ่น
ระวังสินั่ง
โบสถ์โบสถ์
อย่านั่งคักหลาย
ขี้ไก่ก็หลายหลายที่จะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่า เอาละเด้อ
เอา
อันนี้จักโตก็ใจบุญ
จะเอาสามตัว
อันนี้สามโตบ่
สามจ้ะ
อันนี้ไหทอง
ไหทองสามตัวตรง
ลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่ง ตรงๆนะปูออกมาให้ตรงกันเด้อเลขถูกมันก็บ่ได้ซื้อหลาย
แหงบ่มีทุน
เลขหยังเลข
นี่ได้สองแล
เฮ้ยได้เลข
สอ้
ว
สอง
งค่ะ
สองแล้วเด้อแม่
เอามันโซ่ใส่หนีน้ำแน่
สอง เอาได้หน่อยสอง
เอาโซ่แล้วก็โซ่ไปทางนั้น
นี่ตองเอว
เห็นแล้วทั้งพี่เห็นแล้ว
ตัวแรกคือเลขสอง
เอาลงอีก
จ้ะ
เดี๋ยวจะได้จดใส่กระดาษให้อยู่เนาะ
เอาสุกใส่แล้วเด้อ
สอง เจ็ด
โอ้ยคือมาน้ำกลนเนาะบาดนี้
บอกน้ำก่อนเนาะเจ็ด นี่เด้อ
ได้เจ็ดตัวที่สองค่ะ
ค่ะได้เจ็ด
ตัวที่สองคือเลขเจ็ดค่ะ
ค่ะ
ครบบ่เนาะนี่เนาะ
อันนี้คือเลขล่วงไห้เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยตรงๆแล้วไม่จะออกตัวเก่าบ่ปู26มันดังบ่ปู เอาตัวที่สาม เป็นหกหรือเก้า
ว้าย
หก
ว้า
หก
เลขหก
เอาเลยตัว ไม่จะอวยหัวซื่อๆติวังหนึ่งออก 729
เนาะเปลี่ยนไปได้ดิ
บันนี้หกนี่น้องสิเนาะ
หก
อันนี้หกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่สามตัวเขาได้ยังก่อน
หกค่ะ ได้
276
276ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะได้เขียน
ตัวสุดท้ายคือเลขหกอันนี้คือเป็นเลข
จ้าถูกปู
ไห ทองนะคะ ไหทองคำ
276
บัดนี้จะเอาให้เงินได้ป่ะนี่
ไหเงินเป็นเลขสองตัว
หลักหน่วย
จ้า
หลักหน่วยเป็นเลขหก
โอ้ยคือมางามแท้
วันนี้ได้ออก 276เนาะ
อย่าลืมเด้อคันได้แล้ว
เด้ อสองตัวตรงๆนะปูเด้อ
บาทนี้สองตัวแล้วค่ะสองตัวล่าง
เอาท่านนี่ขึ้นลูก
สองตัวเอาเจ๋งๆเลยเอาตรงๆเลย
ขอปู
มาปูมา
เด้
ปูจับมือ
มาใส่มือหนู
อปูเอ้ย
ใส่รถปู
ปู
เอ
ตัวใดที่
ปูใส่
้
ได้ตัวใดที่ตรง
มือหนูปู
ยอย่าเสียหน้าเด้
ตัวใดที่ออก
อ
สี่ได้ป่ะ
มางามอยู่นี่ล่ะ
สี่ปู
เลขสี่ค่ะเลขสี่ชุดสองตัวล่างเลยจ้ะ
เลขสี่นะคะ
4
วนเก่าเทียเนาะปูหนึ
อันนี้สองตัวล่าง่เด้อค่ะสองตัวล่าง
ง สอง สามสี่
3
ห้า
จ้ะ
หก เจ็ด แปดปูเอามาใส่มือหนูหน่อยปู วุบวุบ แปด
เอา
ข้างล่างได้48
เออ
ได้48
มีแปดอย่าลืม43นะครับ
งามอยู่เอา
โอ้ยคือ
สมมติเอามาบ่บาดนี้จดไว้แน่เป็นหยัง
เอามาจ้าแล้วหนูเขียนกันเด้ออันนี้เลขล้วงไหเนาะที่จริงเขาบอกว่าน้องใจบุญไปล้วงไหให้แม่ด้วยนะว่าซั่น
อ่า
แม่ล้วงแทนเลยจ้ะ
อืม
ว่าลูกไปโรงเรียนแม่หนูคือมองแต่
ระวังระวัง
มองก็บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวขออนุญาตเขียนกันเนาะ สมัครพกสมุดมาให้คุณพ่อคุณแม่นำแต่วันนี้เขาจะได้ไปซื้อบักฮุงนี่เนาะเจ้าหน่อยเนาะ
จ้า
ซื้อบักฮุงไปเขาที่เขาจะไปเฮ็ดโรงทานนี่แหละ ซื้อบักฮุงนำเฮ็ดโรงทานนำ
มื้อนี้ได้โอกาสมาทางนี้แล้วก็สิเลยเข้าไป
อุดร
ตลาดไปอุดร
เพราะว่าห่างกัน10 โลเนาะ
ค่ะ ไปซื้อหมากฮูหมากเห
บักเล่น
ปาดมังดู
แปดตัวแรกเอา
คือมีทั้งสองข้าง ทั้งนี้เป็นเลข
แปดคือกันเอา เลขสองข้าง
<laughs> เลขสองข้างสั่น
เอาก็บ่เป็นหยัง
ว่ามันสิเบิ้ล 88บ่บัดนี้
82อันเดี เขาได้ยังก่อนฮู้นึง
เออ
เอามันบอกเพิ่นบ่นี่อันนี้เลขล่วงไหอยู่เนาะ
83
เขาสิเขียนว่าไหนปู่นาม่วงเนาะ
ปู่นาม่วง
ปู่ภูมินาม่วงบ่ปู่นาม่วงแล้วเนาะ
อืม
สร้างกำลังเฮ็ดอยู่พุ่นจ้ะก็มีเสียงรบกวนในจักหน่อยเด้อ
คือดังเขาเรื่องเขาอันนี้ของเฮาบ่บัดเขาเครื่อง
83มั้ง
หึ
83
สามแล้วบ่
นี่บ่อยู่ข้างๆแม่อ๋อต่อลงไปมีเลขอีกบ่
มีจ้ะมันจะมีสามตัวพุ่นเด้ อันนี้เลขล้วงไหเนาะ
อืม
ป้าเพิ่งจะเคยเห็นเลขมันมีสองตัวเรียงกัน
อืม บ่เคยเห็นเลขสองฝั่งมันบ่
บ่เคยเห็นดิ แม่น
หนูเคยเห็นอยู่
บ่
ไหเขียนจั่งซี้บ่ล่ะ หรือไหไม้ม่อน ไหไม้ม่อนนี่ล่ะเนาะ
ไหนี่ละ
ไหนี่ล่ะ
ไหโลดเขียนหยังกะ
ไห
บ่
เขียนโลดคันอยากม่วนก็
หยังก็ไหล่ะ
เขาได้ตัวใดก่อน
ม่วนเข้าไป
ได้ 276เลขไหทองคำ
สอง โอ้ ยวันหนึ่งก็ได้279วันได้276
ไหเงินไหทอง
แต่ว่าถูกมาคนละทิศละแดนไปดิ
กับ 48 เนาะ อ๋อ
ไหเงินไหทอง
บัดนี้จะเป็นเลขธูป มันออกมาตรงกันให้คักเด้อบาดนี้ปู่เอ้ย
โอ้ ย
เอาอย่าไปท่วมเลขอันก็เด้อปู่เด้อ จะว่าถ้าเป็น87หรือ85หัวกำลังลงมาแล้ว
คืออยู่ดิ
9 นาทีละ เดี๋ยวหนูไปตัดออก
87
แม่นบ่
อืม
เอายกขึ้นให้เบิ่งแน่ลีนี่
แต่ว่า อะไรล่ะ
ใจบุญยกขึ้นให้เบิ่งแน่เลขล้วงไห
เดี๋ยวเด้อจดแล้วอยู่จดแล้วก่อน
ระวังระวัง
เลขล้วงไห
เดี๋ยวเด้อ
เลขล้วงไหได้ที่
ค่ะเลขล้วงไหเนาะค่ะ
โอ้ยโทษนะเด้อปู่เอ้ย
เลขล้วงไหสามตัวได้276ค่ะ
เจ็ดละข้างนั้นออกเจ็ดแล้ว
สองตัวล่างได้
เนาะ
48ค่ะ
โอ้แสดงว่าเพิ่นพิมพ์คู่กันรู้สึก
เนาะ
ออกมาเป็นตรงกันเบิดเลย
เอางามอยู่งามอยู่
เดี๋ยวติดสรุปให้เบิ่งอีกทีนึงนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวกำลังรอถูกอีกตัวสุดท้ายนะจ๊ะเนาะ เจ็ดละเจ็ดละ
มาแล้ว7
เอาให้มันบัดย่ามมาทายมันแตกสามตัวเด้อปูเด้อผู้ใดจุดธูปบ่ใหม่อันนึงเนาะเนาะ
เพิ่นมาจุดขึ้นไว้ แต่ว่าบ่เฮาจุดใหม่เบิด
ค่ะ
ไปเบิดอยู่
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องเจอูพาแห้งทุกทุกท่านค่ะ
เจ็ดแล้ว
เมื่อนี้มาแล้วที่คุณพ่อคุณแม่ว่าให้ไปจุดธูปให้ได้เด้อปู่นาม่วงสั่นมาแล้วค่ะใจบุญก็เสี้ยนหน่อยกำลังเบิ่งธูปอยู่กำลังจุดธูปอยู่
ใกล้สิได้แล้ว
เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งทีเดียวเนาะ
เนาะถ้าจักหน่อยเนาะค่ะถ้าจักหน่อย
เดี๋ยวค่อยเสียมาส่องให้เบิ่งดอกธูปใหม่เบิดก่อน
จ้ะ มีเสียงรบกวนนำเด้อ
ป้าไป โทรมาว่ามันสายสิใหม่คือกัน ไปละบ่ไปละบ่ก็ว่าสิไปตั้งหลายมื้อแล้วว่าซั่น
จ้ะ แม่นจ้ะเพราะว่า ก็ได้เว้าสู่ FC ฟังอยู่ว่าหนูไปขอ
ค่ะ
ธูป มื้อนั้นมากับเจอูกับอีกคุณครูที่เพิ่นสิไปบรรจุนั่นเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ นี่ล่ะรอผลอีกแล้วใกล้แล้วแต่ว่าส่ง อันนั้นอยู่ที่ล่ะว่าซั่น เอาลุ้นตัวสุดท้ายลุ้นตัวสุดท้าย นั่นบ่ล่มนะถ้าล่มนี่บึดเดียวใหม่
แม่น เลขคืองามแท้
ถ้าจักหน่อยเนาะค่ะรอจักหน่อย
8 7เนาะ
เบิ้ล
แต่ว่าโอ้ยแต่มันเคียงดังเด้เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่เนาะเพิ่นกำลัง
เลขคู่กันมา คู่
แสดงว่าเพิ่นเวลาพิมพ์สองอันนี้
สร้างโบสถ์อยู่ ก็เลยได้ยินเสียงเคียงเนาะ
พระคอเจบุญนี่เจบุญนี่หูคือปู
ขออนุญาตเหยียดขาดินี่ปู่ไปทางนี้
นั่งพักเนาะเหยียบไก่บ่
เพราะว่าปวดแห้งขา
มีดังนะปูเด้อจะได้มารวมเรียบรวมสร้าง
เห็นปู่แล้วดีใจโลดคือยังสิผ่านหมดซุแนวนี่ล่ะ
โอ้ย จะมันดัง
อีหลีเดะ
แต่ก็แล้วขอหยังก็
ก็ได้เบิด
ได้เบิดทุกอย่างแหม เหลือแต่บัญชีหนูคือกันนั่นแหล้วพุ่นล่ะ
ก็นั่นล่ะ
โอ้อยู่ดอกแต่ว่าก็ได้ยินเริ่มได้ยินข่าวดีแล้วล่ะรออันนั้นซื่อๆดอก เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็ให้ผ่าน ตัวสุดท้ายนะครับแต่ว่าทางนั้นจะเห็นก่อนแน่หนูว่า
โอ้ยมันสิเปิ ดได้บ่ล่ะนี่คลิปนี่
มันสิมีจักหน่อยอยู่
คือดังแท้
ได้
ตามธรรมชาติ คือมัน
โอ้มันหยัง
โอ
สิบ่ใหม่เลย้เว้ย
ล่ะ
ไม้เห็นอยู่นั่นขึ้น
เออ
บอก
มาอยู่
มาอยู่
เอาละ
ปู่เพิ่นก็กำลังวิเคราะห์อยู่ ปู่กำลังวิเคราะห์ตัวเลขอยู่สิเอาตัวไหนดี
สามบอกว่า
จังหวะ
873
กำลังโผล่
ว่าทางบนมันใหม่เร็วว่าทางนี้เนาะ
มีงอๆอยู่สอง
สองหรือสามเนาะ ฟ้าก็จะมาได้ตัวเดียวกันแท้
ก็จังว่า
สามบ่สามกับสองเนาะ
มันเป็นช่วงงอๆอยู่ นิดเดียวเท่านั้นละจักหน่อยใจเย็นๆรอสักพักหนึ่ง
ปู่ว่าเนี่ยล่ะให้สามตัวนี่เอาหมอลำม่วนๆมาฟังอีกเด้อซะเด้ปู่ว่า
เอ้ยบ่ว่าล่ะปูให้มันถืออีอันนี้มันออกตัวนี้อีโหลดปูเอ้ย
มันออกโลด
งวดว่างหันก็ให้คักแล้วสูก็เอาบ่เป็นปู่เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ ให้คักให้แน่
ให้คักให้แน่ก็บ่เชื่อปู่เพิ่นว่า
อืม
ให้ปานใดก็บ่เอาเฮ็ดไหนสิได้
เพิ่นว่า ปู่นี่ว่า
ปู่ว่าหว่าเพิ่นก็สิแนมเฮาอยู่นี่ตั่ว
ให้ปานนี้สูก็บ่เชื่อเนาะว่าซั่น
เจ็ดเจ็ดเนี่ยเขาต้องย้ายไปอยู่หลักร้อย
เก้าเก้าเก้า
แปด
เก้า
เจ็ด
บุ้
เก้าบ่
ย คืองามโพดแต่บัด
คือสิเป็น
เลขเก้า
เจ็ดอยู่หลักร้อยหรือจะเป็น789 798
ปู่เคยให้โตดเนาะ
นั่นล่ะ
จ้าปูเคยให้โตด เก้างามคักบัดนี้
เอ้างวดนี้ก็ขอเพิ่นตรงๆเนาะ
สเตตฟัด
บู๊
มันเคยออกคู่กันด้วยค่ะตอนนั้นเป็น987เลยค่ะ
ย นั่นล่ะ
เนาะ
มันเป็นเลขเรียง
ยายอู้ก็ฝันเห็นงูใหญ่นั่นล่ะตีซะเลย79 เลย
นั่นก็เป็น 789 นั่นเห็นบ่โอ้ยขนชิงลูก
79เลยล่ะงามแฮง
แต่เกาปูแล้วให้เลขถูกตลอดดิกับลวงให้
แม่น
บู๊ย
โอ้ยขนชิงลูก
งามแล้วเลขถูก
เนาะ
เลขถูกงามแล้วงามแล้ว
แล้วเบิ่งตัวทางนี้จังสิชัดเนาะ
แม่น
ทางนั้น879ทางนี้เป็น87หยังคือกลม
978คันอ่านขึ้น
เนาะ 97978
ถ้าอ่านลงก็ 879
แต่ว่าเลข หลักร้อยเขาโคตรแม่นเป็น7คือ798มัน789มันสิสเตตฟัดโพดเนาะ
มึงไง
เก้า
7
ป๊า
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยเอามาแข่งเบิ่งตัวเลขถูกปะนี่
ดงามค่ะคุณพ่อคุณแม่จ้า
หวดมังหันแตก3โตค่ะ
หาจะหน่อยทายก่อนเนาะ
เอาทายเนาะทายเห็นหมดน้ำกันโลด
อ๋องามบ่ครับคุณพ่อคุณแม่จุดเป็นสองทางเนาะเตี้ยหน่อยเนาะ
อ๋อคน แม่นเพราะว่าเห็นได้ทั้งสองข้าง
คุณนางงามคักแน่
เหมือนตัวเลขพ่อแม่พี่น้องเอ
ตาหนูซูมยังไง้ให้เบิ่ง
ย
ช้างองค์
งามคักงามแน่อีหลี
879
ขอปู่
อนุญาตเด้อ
งวดที่แล้วแตก3ตัวงวดนี้เพิ่น ก็สิแตกคือเก่าหั่นตัว
มันแตกสามตัวได้ฟังหมอลำเด้อปูเด้อ
โอ้ย
มันแตกสามตัว
เด็กเลย คืองามโพดแท้ เลขอยู่สองด้านตัวเดียวกัน
จ้าตัวเดียวกัน
แมน
กูนะ
ปู่ก็ได้
จุดมาคูเลยให้เบิ่งง่ายๆเลย
เนาะ
ให้คักปานนี้แล้วว่าซั่นปู่ว่า
เอา 8
สูสิได้บ่บาทนี่ว่าซั่นปู่เอ้ยมื้อนี้
สาธุเด้อ
เพิ่นยิ้มเปื่อยๆอยู่เพิ่นหาวหัวขวนหมู่เฮา
ตรงๆนะปู่เด้อ
ยิ้มอีหลีดินั่น
ว่าหมู่ปึกว่าซั่นว่าให้หมู่เฮา
แมน
ยิ้มใส่เฮาอีหลีดินั่น
ยิ้มตัว
แต่ตอนเฮาสิไปเลี้ยงว่าเอาปูก็ยิ้มใส่เฮายังว่าอยู่
ปู่ให้คักให้แน่ปาน
อันนี้ก่อนที่ขึ้นรถแม่ว่าหน่อยปูยิ้มใส่
พ่อ
จุดหลังจากจุดธูปแล้ว
สองงวดแล้วเด้องวดแรกคือสองตัว 06เนาะ
จ้า จ้า
งวดต้องหันสามตัวโตด
เอาอันนี้คือเลขธูปค่ะ
เอา8 7 9
วางลงดูใจบุญ
ขอตรงๆก็ให้โตด
อันนี้คือเลขใจบุญ
บาดนี้สิตรงบ่ปู่
บานี้บ่เอาตรงโต๊ดได้เบิดปูหนูวินแท้ปู
ใจบุญ อันนี้คือเลข
ยินบ่
วินจ้ะ
ไหเงินไหทองด้วยค่ะ
งามครับ
นี่
เดี๋ยวหนูเขียนเลขถูก
เลขอยู่สองด้านค่ะสองด้านก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่าเนาะค่ะ
ไหเงินไหทองล้วงใจบุญล้วงได้สอง สามตัวสองตัวสองสามตัวได้276
จ้ะ แต่ส่วนมากสองตัวว่าค่อยเข้าดอก
สองตัวได้ 48ค่ะ
เอา
อ่ะ
76ก็ไปตรงกับเลขดังมันครับ
อืม